สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านครับพบกับผมเต่านินจาครับ ทาง SSK TV วันนี้เราพบกันวันเสาร์ที่ 3 พฤษภาคม 2568 ครับ สำหรับวันนี้ผมมีเรื่องนะฮะที่จะมาบอกกล่าวไปยังพ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ นะครับ ที่เข้ามาหรือเขาเรียกว่าอพยพเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรเป็นเวลานานนะครับ เนื่องจากว่าทางมท.1 หรือทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้มีการประชุมนะครับใหญ่ขึ้น โดยเป็นประธานมอบนโยบายและสัมมนาตามโครงการเร่งรัด การดำเนินงานแก้ไขปัญหาสถานะบุคคล ให้แก่บุคคลที่อพยพเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรเป็นเวลานาน มุ่งลดขั้นตอนการทำงานลดปัญหาการค้ามนุษย์และอาชญากรรมทุกรูปแบบ ตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะผมเองในฐานะที่เป็นประธานมูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจา ได้พยายามเดินเรื่องตรงนี้ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนกลุ่มชาติพันธุ์มาโดยตลอด โดยไม่มีจุดมุ่งหวัง ในการที่จะเรียกรับเงิน ไม่มีจุดมุ่งหวังในการที่จะไปโกหกหลอกลวง หรือการที่จะไป บีบเค้นนะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะแจ้งให้ทราบอยู่สักเรื่องหนึ่งก็คือว่าณเวลานี้ปรากฏว่ามีการตั้งองค์กรขึ้นมาหลายองค์กร แล้วก็ไปแอบทำจับมือ กับเจ้าหน้าที่รัฐ บางพวกบางคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าหน้าที่กรมการปกครอง แล้วก็เที่ยวไปหลอกลวงพ่อแม่พี่น้องประชาชนเรื่องของการทำบัตรประชาชน เรื่องของการทำบัตร10 ปี แล้วมีการเรียกรับเงินกัน ดังนั้นจึงอยากจะบอกว่าอย่าเชื่อนะครับ ถ้า ในกรณีที่ท่านจะเชื่อได้ก็คือ เมื่อมีประกาศออกมาจากกระทรวงมหาดไทยทางอำเภอแจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้าน ประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วมีการประกาศ นะครับ สำรวจตรวจสอบ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาอยู่แล้วมีสิทธิ์ที่จะได้สัญชาติ หรือพ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีสิทธิ์นะ คำว่ามีสิทธิ์นั้นหมายถึงว่ามีถิ่นที่อยู่มีญาติพี่น้อง สามารถตรวจสอบได้ว่าท่านเข้ามาอยู่ โดยถูกต้อง คำว่าถูกต้องก็คือเป็นไปตามระบบระเบียบที่ทางราชการได้วางไว้ ไม่ใช่เพิ่งเข้ามา แล้วก็เข้ามาทำงานกับนายจ้าง นะครับแล้วก็จะออกมาเรียกร้องเกี่ยวกับเรื่องของบัตร10 ปีเรื่องของสัญชาติตรงนี้ไม่ได้นะครับ แต่สำหรับคนที่มีสิทธินั้นเนี่ย ก็คือคนที่มีญาติพี่น้องสำรวจตรวจสอบได้มีบ้านมีช่องหรือว่า มีญาติพี่น้องที่มีทร13คือ ทะเบียนบ้านสีเหลืองทะเบียนบ้านกลาง เหล่านี้ก็จะได้รับการแก้ไขดูแลซึ่งณวันนี้เราก็ยังเดินเรื่องตรงนี้อยู่นะครับ หลังจากที่เราไปกรุงเทพกลับมานะฮะแล้วก็จะนำเอาพ่อแม่พี่น้องไปพบกับท่านชาดา ที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ เพราะผมถือว่าท่านชาดานี้เป็นพระเอกในดวงใจของผมนะฮะ ท่านเป็นนักเลง คำว่านักเลงตรงนี้เนี่ยไม่ใช่อันธพาลนะ คำว่านักเลงก็คือคนที่พูดจริงทำจริงตรงไปตรงมา ซึ่งหายากนะคนแบบนี้ และท่านมีจิตใจที่ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง ด้วยเหตุดังกล่าวนะฮะ เรากำลังทำหนังสือเพื่อที่จะแจ้งท่านไปแล้วก็ จะรวบรวมนะผู้ที่เดือดร้อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่ดินที่ทำกินที่อยู่อาศัย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิทธิเรื่องบัตรเรื่องใบ นะครับเพื่อที่จะไปชี้แจงให้ท่านทราบท่านก็จะได้รายงานไปยังมท.1 หรือท่านหัวหน้าพรรคคือท่านอนุทินชาญวีรกุล นะครับพรรคภูมิใจไทยต่อไป นั่นคือจุดมุ่งหวัง แต่วันนี้เราจะมาอธิบายความ เกี่ยวกับเรื่องของการประชุมนะที่ผ่านมา ว่าท่านได้มอบนโยบายอย่างไร ให้กับทางนายอำเภอทางปลัด อำเภอ ทางผู้ว่าราชการจังหวัดได้รับทราบและนำไปปฏิบัติ ซึ่งถ้าปฏิบัติไปในรูปแบบที่ไม่ถูกไม่ควรเนี่ยเราก็สามารถที่จะ ทักท้วงได้ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าในรายละเอียดทั้งหมดนั้นเป็นอย่างไร เพื่อที่จะให้พ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นไทยใหญ่มอญกะเหรี่ยงและกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆหรือกลุ่มชนเผ่าอื่นๆ ที่มีสิทธิ์และถูก จำกัดสิทธิ์ไว้อยู่เนี่ย นะครับสามารถที่จะไป ดำเนินการได้ให้เป็นไปตามระบบระเบียบที่ถูกต้องเพื่อที่จะไม่ต้องถูกรีดถูกไถถูก บีบถูกบังคับเกี่ยวกับเรื่องของการต้องจ่ายเงิน นะครับไปฟังในรายละเอียดกันครับ สืบเนื่องจากเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 1 พฤษภาคม 2568 เวลา 10 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกานะณห้องประชุมวายุภักษ์ 244 ชั้น 4 ศูนย์ประชุมวายุภักษ์โรงแรมเซ็นทาราไลท์ ศูนย์ราชการ และคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์แจ้งวัฒนะกรุงเทพมหานคร นาย วุฒิพงศ์สุภักวณิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีได้รับมอบหมายจากนาย อธิสันอินตรา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีให้เข้าร่วมมอบนโยบายและสัมมนาตามโครงการเร่งรัด การดำเนินงานแก้ไขปัญหาสถานะบุคคลให้แก่ บุคคลที่อพยพเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรเป็นเวลานาน ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2567 โดยมีนายอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธาน พร้อมด้วยนายอรรถสิทธิ์ สัมพันธรัตน์ปลัดกระทรวงมหาดไทยและนายชัยวัฒน์จุนธีรพงศ์ อธิบดีกรมการปกครองพลตำรวจตรีชัดชัย วงศ์สุนะรองผู้บัญชาการสำนักงาน ยุทธศาสตร์ตำรวจ นางแทมมี่ลิน ชาร์ปนะผู้แทนสำนักงานข้าหลวงใหญ่ ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติหรือ UNHCR ประจำประเทศไทย คณะผู้บริหารระดับสูงผู้ว่าราชการจังหวัดผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด ปลัดจังหวัดทั้ง76จังหวัดและนายอำเภอ878อำเภอ ร่วมประชุม ทั้งนี้นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานมอบนโยบาย และสัมมนาตามโครงการเร่งรัดการดำเนินการแก้ไข ปัญหาสถานะบุคคลให้แก่บุคคลที่อพยพเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรเป็นเวลานาน ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2567 เพื่อรับฟังและร่วมกันแก้ไขปัญหาสัญชาติและสถานะบุคคลตามมติ คณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2567 รวมทั้งสิ้นกว่า 400,000 คนโดยแบ่งออกเป็น2กลุ่มได้แก่ กลุ่มบุคคลที่อพยพเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรเป็นเวลานาน ประมาณกว่า 300,000 คน และกลุ่มบุตรที่เกิดในราชอาณาจักรประมาณ 100,000 คน ซึ่งบุคคลกลุ่มนี้ล้วนมีภูมิลำเนาและอยู่อาศัยใน ทุกภูมิภาคของประเทศไทย นั่นหมายถึงอย่างที่ผมบอกนะครับว่า มีภูมิลำเนาและที่อยู่อาศัยจริงนะครับ ต้องจริงๆนะโกหกไม่ได้ จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งที่จะต้องให้ผู้ปฏิบัติงาน ในส่วนภูมิภาคมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อน การปฏิบัติภารกิจเร่งรัดแก้ไขปัญหาสถานะบุคคลให้กลุ่มเป้าหมายเหล่านี้ ได้รับชีวิตใหม่ได้เข้าถึงโอกาสและสามารถใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้ โดยมีสิทธิที่พึงมีในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง นั่นหมายถึงว่าบุคคลที่มีสิทธิที่จะได้สัญชาติก็ได้ไปแต่บุคคลที่มีสิทธิ ที่พึงจะได้บัตร10 ปีนะตามระบบระเบียบของทางราชการ ก็ต้องมีการเร่งดำเนินการดูแลแก้ไข การเร่งรัดแก้ไขปัญหาสัญชาติและสถานะบุคคลซึ่งถือเป็นเรื่องสำคัญของมนุษยธรรม ที่ช่วยส่งเสริมความมั่นคงของชาติ และเพื่อให้เป็นไปตามพันธกรณีระหว่างประเทศ และการร่วมเป็นพันธมิตรสากลเพื่อยุติภาวะไร้รัฐ ไร้สัญชาติ การเร่งรัดแก้ไขปัญหาสัญชาติและสถานะบุคคล จึงถือเป็นเรื่องสำคัญทางมนุษยธรรมที่ ช่วยเสริมสร้างความมั่นคงของชาติ และเพื่อให้เป็นไปตามพันธกรณีระหว่างประเทศ และการร่วมกันเป็นพันธมิตรสากลเพื่อยุติภาวะไร้รัฐไร้สัญชาติ ซึ่งประเทศไทยได้ให้คำมั่นอันแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจ ในการจัดการกับภาวะไร้รัฐไร้สัญชาติ โดยได้ดำเนินการร่วม กันกับภาคีระหว่างประเทศ ที่สำคัญได้แก่ UNHCR อย่างใกล้ชิด ซึ่งจะส่งผลดีต่อภาพลักษณ์ของประเทศไทยบนเวทีระดับ นานาชาติ ทั้งหมดนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพ เป็นเรื่องที่ทางกระทรวงมหาดไทยกำลังเร่งรัดดำเนินการ และก็เชื่อเหลือเกินว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรมการปกครอง นายอำเภอ ปลัดอำเภอ นะครับผู้ว่าราชการจังหวัด จะทำงานอย่าง มีประสิทธิภาพต่อไป เพราะเราเชื่อเหลือเกินว่านี่คือสิ่งที่ ทำให้ พี่น้องชาติพันธุ์ จะได้อยู่อย่างสงบสุข และเป็นกำลังสำคัญของชาติของประเทศไทยต่อไปในอนาคต เราจึงนำเอาเรื่องราวตรงนี้มาบอกกล่าวเพื่อที่ท่านจะได้รับรู้รับทราบ และได้พยายามสอบถามทางญาติพี่น้องในพื้นที่ที่ตนเอง นะครับ มีถิ่นที่อยู่อาศัย เพราะว่าวันใดวันหนึ่งเนี่ยทางอำเภอประกาศเพื่อที่จะสำรวจ ท่านจะได้กลับไปเพื่อที่จะรับการสำรวจ แต่ถ้าท่าน ไม่ประสานไป นะถึงเวลาสำรวจแล้วตกสำรวจเนี่ยมันก็จะเป็นการเสียโอกาสที่น่าเสียดายที่สุดนั่นเองครับ ครับทั้งหมดผมพยายามที่จะนำเอา เรื่องราวข่าวดีๆมาบอกกล่าวกับพ่อแม่พี่น้อง กลุ่มชาติพันธุ์ของเรานะฮะ เพื่อที่จะให้ พ่อแม่พี่น้องนั้นได้สิทธิ เราเองไม่ได้หวังอะไรฮะเราเองหวังอย่างเดียวก็คือความรักความสามัคคี และความเข้มแข็งของชาติของบ้านของเมือง ถ้าเราดำเนินการดูแลแก้ไขให้กับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ ประเทศไทยเรามั่นคงอย่างแน่นอน แต่ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่รัฐ ไปเร่งรัด แก้ไขให้กับโรฮิงญาให้กับพม่าให้กับเขมรให้กับจีนเทา โดยเอาเงิน นั่นคือการนำเอาศัตรูเข้ามาสู่ประเทศ การกระทำอย่างนั้นเราถือว่าเป็นการกระทำที่เลวร้ายที่เกิดขึ้นกับชาติบ้านเมือง เพราะฉะนั้นประเทศไทยยังมีอีกหลายๆเรื่องหลายๆราวหลายๆปัญหา นะที่หนักหน่วง ทั้งเรื่องของที่ทำกินที่ถูกทางเจ้าหน้าที่ยึดจับนะบังคับขู่เข็น ให้เซ็นโอนให้ทางเจ้าหน้าที่รัฐ ทั้งที่กฎหมายระบุชัดเจนบอกว่าผู้ที่ทำกินก่อนปี 57 นะครับให้อยู่ในหน้าที่เดิม ถ้าเป็นคนจนคนยากไร้คนไร้ที่ทำกิน แต่เจ้าหน้าที่รัฐไม่ฟัง แทนที่จะจับนายทุนนะไปจับชาวบ้านอย่างนี้เป็นต้น และกลุ่มที่มีสิทธิ์ที่จะได้บัตร10 ปีมีสิทธิ์ที่จะได้สัญชาติเจ้าหน้าที่รัฐไม่ทำกลับไปทำให้โรฮิงญา นะครับไปทำให้พม่าไปทำให้จีนเทา จนกลายเป็นปัญหาต่อความมั่นคงของชาติเป็นอันตรายต่อประเทศดังที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้ ทั้งหมดนี่คือปัญหาครับ ที่กระผมเต่านินจาพยายามที่จะเดินนะครับพยายามที่จะสู้ ไม่ใช่เพื่อตัวเองครับแต่เพื่ออนาคตของลูกหลาน ของผมนี่แหละครับ และของพ่อแม่พี่น้องด้วย ถ้าวันใดก็ตาม นะเราถูกยึดครองโดยต่างด้าว ไม่ว่าจะเป็นเขมรไม่ว่าจะเป็นพม่าที่พยายามสร้างปัญหาอยู่ในขณะนี้เนี่ย แล้วท่านลองหลับตาดู วันนั้นเราตายไปแล้ว แต่ว่าลูกหลานเรายังอยู่และตกเป็นขี้ข้าคนเหล่านี้เนี่ยวิญญาณของท่านจะสงบสุขหรือ ลูกหลานมันก็จะสาปแช่ง ว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่ปู่ย่าตายายไม่เคยทำอะไรให้กับประเทศชาติบ้านเมือง ไม่เคยวางอนาคตให้กับลูกหลานของตนเอง แล้วท่านจะเสียใจ ผมเตือนไว้ด้วยความหวังดีแต่สำหรับวันนี้ ก็เป็นข่าวดีเล็กๆให้กับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ เพราะฉะนั้นนะฮะท่านต้อง พร้อมที่จะประสานกับทางกำนันผู้ใหญ่บ้านประสานกับทางญาติพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่หากท่าน ไม่ได้อยู่ในพื้นที่แล้วออกไปทำมาหากินในตัวจังหวัดนะครับ เพราะไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยถึงเวลาที่เขาสำรวจตรวจสอบ ไม่มีรายชื่อท่านท่านก็จะตกหล่นแล้วในที่สุดท่านจะไม่ได้อะไรเลย อย่าอ้างว่าติดงานอย่าอ้างว่าไม่มีเวลา นะครับเพราะส่วนใหญ่ก็จะอ้างแบบนี้ นะครับแล้วเสียโอกาสไปแล้วมาตอนหลังก็มาบอกว่าทางอำเภอไม่สนใจไม่ใช่ถึงเวลาที่เขาทำให้แล้วคุณไม่อยู่ และคุณทิ้งโอกาสของคุณเอง นะครับแล้วจะไปว่าใครไม่ได้ จำคำพูดของกระผมเต่านินจาไว้นะครับ